จากการที่เราใช้ชีวิตอดอยากปากแห้งมาค่ะ วันนี้มีโอกาสได้ไปตลาดดิฉันก็เลยได้ไก่ทอดมาหนึ่งตัวค่ะ ร้านไก่ร้านนี้น่าจะมาเปิดใหม่ค่ะ มองไปแต่ไกลเห็นแต่ไก่นอนเต็มถาดเหลืองเอ้อเฮ้อเลยจัดมาเลยหนึ่งตัว
ได้ไก่ทอดมาจากตลาดจ้า มื้อนี้ข้อยก็สิมากินไก่ทอด ข้อยเลิกโรงเรียนมาข้อยบ่ทันได้กินข้าว ข้อยหิวข้าว อุ้ย คือเป็นตาแซ่บแท้ อุ้ย บ่ได้กินซื่อๆ เลยจ้ะ มีน้ำจิ้มไก่ด้วย กินกับน้ำจิ้มไก่ กินกับน้ำจิ้มไก่แม่ประนอม ฟีลแบบไก่ย่างบ้านเฮา ไก่ทอดบ้านเฮา แซ่บ แซ่บเสยบ่า แซ่บกว่าสิสั่งเป็นไก่ทอดมากิน
เป็นไก่ทอดที่แสนธรรมดาแต่ว่ารสชาติเลิศมาก ปกติแล้วนั้นถ้าเราจะกินไก่เราก็ต้องสั่งจากอินเทอร์เน็ตเท่านั้นค่ะ แต่รอบนี้บ่ง้อแล้วเด้อ ไก่ทอดตลาดนัดแซ่บ ถ้าฟิลอยากกินไก่ทอดบอกได้เลยว่าไปซื้อร้านตามตลาดนัดอร่อยเลิศที่สุดจ้า ไก่ทอดเกาหลีแบบนี้เขาจะไม่มีน้ำจิ้มให้เรานะคะ เขาจะให้เรากินกับเกลือค่ะ เรื่องหยังข้อยสิมากินกับเกลือ บ้านข้อยมีน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมปวดห้าวบ้านนี่
แซ่บกว่าที่เฮาสั่งร้านไก่มากิน อันนี้ก็ร้านไก่ก็จะไปร้านไก่ที่ตลาด อร่อยแซ่บ พุ้น กรอบ ฟังเสียง ฟังเสียง พุ้นน่ะ ฟังเสียง กรอบอร่อย
การที่เราคิดจะลดน้ำหนักนั้นมันเป็นแค่เรื่องสมมุติจริงๆ เลยค่ะ
เมื่อยแทนเจ้าของ ไปตลาดยามใดบ่เคยมือเปล่ากลับบ้าน
แต่มันก็เป็นเรื่องสมมุติที่ดิฉันทำขึ้นมาเกือบทุกเดือนค่ะ แต่ก็ไม่เคยรอดสักทีหลังจากที่ดิฉันเจออาหารอร่อย อันยอง